รถเมย์ น้องพีครับน้องพี น้องพี และน้องแอนนี่ครับน้องแอนนี่ครับ ครับ อยากจะสัมภาษณ์ที่หนึ่งนะเอาน้อง แจ็ค จิ๊กกีก่อน นะอยากจะให้แนะนำชื่อตัวเองนิดหนึ่งครับและเป็นคนจังหวัดไหนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจิกินะคะ ชื่อนาริสาโรจนพฤกษ์ค่ะ ภูมิลำเนานะคะ ก็เป็นคนกรุงเทพค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็มาถึงสมุทรสาครแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะเป็นกองเชียร์ที่ดีและรวมถึงนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจนะคะ ให้นักเตะทุกท่านด้วย ที่สำคัญเลยนะคะ การเตะบอลนะคะ ถ้าเกิดขาดกองเชียร์นะคะ ก็จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องจีกีก็ได้ให้ความในใจแล้วนะครับชื่อจริงนะครับคนที่สองครับน้องรถเมย์ครับแนะนำชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็เป็นคนจังหวัดไหนนะครับ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อรถเมย์ค่ะ ชื่อจริงนางสาวภัคทิพย์ไพจิตรบวรกุลค่ะ เป็นคนจังหวัดนนทบุรีค่ะ ยังไงก็ วันนี้นะคะดีใจมากๆเลยที่ได้มาสมุทรสาครแล้วก็ได้เป็นกองเชียร์ให้ทางสมุทรสาครถึงแม้เป็นคนนนท์ก็ตามนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อยากจะให้ทีมสมุทรสาคร FC นะคะ ไปแบบว่าเป็นติด top 5เลยนะคะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลทุกการแข่งขันทุกแมตช์เลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถาม น้องรถเมย์ต่อนิดหนึ่ง น้องพีต่อครับน้องพีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อพีมนะคะพัชริดาสุขวัฒน์ค่ะก็ พีมก็เป็นคนจังหวัดเชียงรายนะคะก็ดีใจมากที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาครนะคะของ สโมสรสมุทรสาคร FC นะคะก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกในการเปิดตัวของสโมสรนะพีมก็จะช่วยเชียร์ให้พวกพี่ๆนักฟุตบอลนะคะให้ไปถึงจุดสูงสุดของการแข่งขันค่ะขอบคุณค่ะ
น้องรถมาตีคอนะครับน้องแอนนี่ครับน้องแอนนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนี่ค่ะ ภวิตาเจริญพงษ์ชัยค่ะ ก็เป็นคนกรุงเทพค่ะ ตั้งแต่กำเนิดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมทีมกับพวกพี่ๆนะคะ ก็ขอให้พวกพี่ๆนะคะ ประสบความสำเร็จในการแข่งขันทุกแมตช์ แล้วก็น้องๆนะคะ ทั้ง 4 คนก็จะไปตามไปเชียร์พี่ทุกคนทุกแมตช์เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็อยากจะฟังความในใจนิดนึงนะน้องเอาน้องรถเมย์ก่อนนะ คิดยังไงที่มา
ค่ะ
อยู่กับสมุทรสาคร FC เราคิดยังไงครับ
ที่มาเป็นกองเชียร์ใช่ไหมคะ
ที่ต้องเป็นกองเชียร์
อันดับแรกเลยก็ต้องรู้สึกขอบคุณนะคะพี่ๆทีมงานที่ทำให้เราได้มีโอกาสรู้จักนะคะกับสมุทรสาคร FC ค่ะ แล้วก็ทำให้มีโอกาสได้มานะคะรู้จัก แล้วก็ยังไงอ่ะแบบว่าเป็นครั้งแรกจริงๆที่มีโอกาสเข้ามาร่วมกับสโมสรนะคะสมุทรสาคร FC แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ให้ทางทีมเรานะคะเป็นทีมกองเชียร์ซึ่งกองเชียร์ก็เป็นส่วนสำคัญนะคะในการทำให้การแข่งขันฟุตบอลเนี่ยไปถึงจุดที่ถือว่า ไกลที่สุดหรือว่าติด top 5 อยู่ในนี้นะคะ ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดคือจะช่วยเชียร์นะคะ ให้อย่างเช่นพี่ๆแฟนคลับหรือว่ากองเชียร์ทุกคนเราก็จะแบบว่าสร้างสีสันนะคะทำให้การแข่งขันสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับก็ขอบพระคุณนะเอาน้องพีทุกคนเรียกน้องพี